สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่วง วันเดย์ with น้องฟริ้งกี้นะคะ วันนี้นะคะหนูจะไปร้องเพลงที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพ่อน้องโนเกียค่ะ ทุกคนจำน้องโนเกียได้ไหมคะ จากคลิปที่แล้วค่ะ วันนี้น้องฟริ้งกี้จะทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะคะแฮ่ล้อเล่นค่ะ พอดีว่าหนูหิวค่ะ หนูขอแวะทานข้าวแป๊บนึงนะคะ หมดแล้วค่ะ ไวเหมือนโกหกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อเลยนะคะ ละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่วังกุ้งใหญ่แล้วนะคะ
แก้ปวดนิดหน่อยเองสวัสดีครับ
ทุกคนจำน้องโนเกียได้ไหมคะ ที่มาจากคลิปที่แล้วค่ะ
ได้ครับที่ไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ
วันนี้เรา
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาร้องเพลงวันเกิดใครคะ
วันเกิดคุณพ่อหนูครับพ่อเกดครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่แห้ง
ชื่ออะไรคะ
ดีน่าค่ะ
ค่ะพี่นานะคะ ก็มาจากรายการร้องได้ยกกำลังซ่าเหมือนพวกเราเลยค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไปครับถ้าไม่ไปไม่ต้องมาครับ
อะไรนะขออีกรอบ
ไปไปดูกันเลยครับแต่ถ้าไม่ไปไม่ต้องมานะครับ
ไปเลยค่ะ
ไปแล้วครับนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
จะไปให้ของขวัญวันเกิดคุณพ่อโนเกียกันนะคะ วันเกิดค่ะ ขอให้พ่อโนเกียแข็งแรงนะคะรวยๆนะคะ ถ้ารวยแล้วแบ่งหนูด้วยนะ หนูนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
อยากอยาก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นะพ่อลงเลย
เนี่ยค่ะ หนูก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งได้มีความสุขนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูหนูร้องเพลงกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวันนี้นะคะ สนุกกันไหม
สนุกมากเลยครับ
ค่ะก็ได้อิ่มท้องด้วยนะคะ เพราะว่าร้านวังกุ้งใหญ่นะคะ
ใหญ่นะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วก็ได้กินกุ้งหลายร้อยตัวเลยครับแล้วก็ได้กินทุกอย่างเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ท้องแตกตายก่อนนะครับ
แล้วก็ได้ร้องเพลงแบบเต้นๆสนุกสนานเลยครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่น้อง
ก็
แล้วพี่ฟิงกี้เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ก็สนุกค่ะ แล้วก็ขอฝากช่องเพื่อนๆด้วยนะคะ
มาทานอาหารร้านนี้นะครับ ก็มาได้เลยนะครับที่ร้านวังกุ้ง
ใหญ่ สระบุรีครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากกินผลไม้นะครับก็ไปร้านเจ๊แอนเกตเอนะครับที่สระบุรีเหมือนกันนะครับ
ไปซื้อเอาเองนะครับที่นี่ไม่มี
นี่มั่ว
ค่ะฝากช่องตีนาค่ะ ชื่อว่าอะไรคะ
นี่น่าลูกขยะอะไร
ค่ะ ช่องโนเกียชื่อว่าอะไรคะ
น้องโนเกียไทยรัฐก็ทะเลครับ
ช่องผมชื่อช่องวินนี่ชินภัทรนะครับสะกดยากหน่อยนะครับไปหาพิมพ์เอาเองนะครับ
ช่องหนูชื่อไอสการไทยง่ายๆเลยนะคะ ชื่อเลยค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เพื่อนๆสนุกกันไหมคะ
สนุกมากครับ
ถ้าสนุกเดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้านะครับดีไม่ดีเดี๋ยวคลิป้
ไม่มีแล ว
มี คลิปหน้าเราอาจจะไปถ่ายกับพี่ฟิงกี้พวกทีนาพี่ไอริสอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์นะคลิปหน้านะครับเพราะคลิปหน้าพี่พี่ฟิงกี้ชวนไปแล้วนะครับชวนหนูไปแล้วนะครับถ้าวันไหนงานว่างๆจะชวนไปวันเมื่อวานนะชวนไม่บอกหนู
ค่ะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องฟริ้งกี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพี่ฟิงกี้ด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับอย่าลืมติดตามพวกเราตลอดนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย